เป็นด่านลานเก็บของเก่าแต่จะเล่นง่ายอยู่ เซต perk ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าจะเล่นเป็นเซตไหนดี ก็เลยเอาลองเซตที่เล่นกับ Legion ดู น่าจะ work อยู่ มีคนปั่นออกมาทางนี้ละ ไปไหน มารอใช้ skill เปิดแผลไปเลยนะกัน โอเคไฟเกิดโคตรห่วย สไลด์มา cancel ตัวไล่โคตรง่ายเลย แล้วก็รอบนี้ลองเป็น perk ประจำตัวคาเนกิมาด้วย perk มีความทุกข์ระทมเท่านั้นสินะ ถ้าจำไม่ผิดนะ มาดูกันสิว่าใครจะทุกข์ระทมระหว่างเซอร์กับเรา ตรงนี้มีคนปั่น ปั่นได้เยอะด้วย เฮ้ย เอโตะ มานี่ ไปไหน เนี่ยแป๊บเดียวเปิดแผลได้ละ แต่แผลง่ายยิ่งกว่า Legion นะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีคนปั่นเยอะ กระทืบก่อน ดูซิเขาฉีกไปไหน มา ลบไปอีกคนอย่างรวดเร็ว เสาขาวอยู่ใกล้ด้วย โทเทมไฟก็ล่อตาล่อใจซะเหลือเกิน ลากมาแขวนในไกลเลย โอเค อยู่ตรงนู้น add-on แดงโคตรโกง <laughs> หาตำแหน่งเซอร์ง่ายเกิน เป็นไงมีไหม ตรงนู้น สองคนเลย อันไดอิงไปแล้ว มาอดัม skill cooldown เร็วด้วยนะ ประเด็น เอ้ย เอ้า ไม่ได้จะข้าม จะก่อคน <laughs> หนึ่งกันเลยไหม โอ้โห พลาดเลยเมื่อกี้ อ้าว นี่ไง รอพับไม้ อ้าว อะไร ชาลีน่า หมอนนี่ดี <laughs> จะรอพับไม้อะเมื่อกี้ <laughs> แย่เลยนะ แขวนบนเนินด้วยกัน ที่จริงอยากแขวนเสาขาวได้แต่ มันใกล้โทเทมเราเกินนะ ตรงนู้น พุ่งมา ไปไหน อยู่แถวนี้แหละ แล้วก็มาเอาคนปั่น อ้าวอดัมเจอกันอีกแล้ว เสียงในตู้เนี่ย กันไม้เราไปละ <laughs> แต่ก็เล่นได้นานอยู่ อ้าวโดดจริงไง เสียไม้นะถ้างั้นเนี่ย ไม่เสียไม้ก็ล้มนะ ปีนตามมาเลย เอ้ยเฉียดไปนิดนึง เอ้ยเอาคนไปช่วยดีกว่าดิ อ่ะเราตกเฟส2เนี่ย <laughs> เอ้ยไปตกเฟส2อยู่แล้ว <laughs> ว่าจะไปตาย <laughs> พูดผิด ปล่อยไปเลย เดี๋ยวเราค่อยไล่ ตรงนี้มันเสาขาวโอ้ลืมไปเลยชายลินได้แถวนี้ มาทางนี้ พุ่งดักมา อ้าวพับไม้เลย เสียงเงียบด้วย เบรกนำโชคหรืออะไร ตัวแพ้หน้าต่าง <laughs> ตัวนี้ มาขอกินเลือดหน่อย เออหูปากนะ <laughs> ดูแล้ว <laughs> วิธีแก้การที่ดับคาเนกิแหกปาก ง่ายๆเลยซื้อสกินลิเซทุกอย่างคือจบอ้าวซองนี้เดินผ่านไม่ได้อีก ระเบิดไปก่อน ตรงนู้นสอง เอ้า เมื่อกี้เขาแรงโดนอยู่ <laughs> ไล่แบบนี้เลยแล้วกัน พับมา รอพับก็ล้มไป ทีนี้มีความทุกข์ระทมก็ใช้งานได้แล้ว <laughs> แต่ทุกคนก็จะเดินช้ามาก ไปไหน เนียนแถวนี้แหละ ตรงนั้นไม่มีคอมแมป ไม่มี ฝากไว้ก่อนเถอะ จะไม่มีคนมาช่วย เครื่องนี้เป็นไง ปัดได้เยอะระดับหนึ่งเลย อ้าวอดัม มันมีไม้ไม่ไล่แถวนี้ มีแต่หน้าต่างนะ LT มันจะวนได้สักกี่น้ำเชียว อ้าวทุกระทมเราเดียดทุกระทม ตายยาก ไม่ทันไรโทเทพแตกแล้ว โดนได้ไงวะนะ ฮิตบ็อกซ์คุณเนโคตรไกล หันหลังเลย ส่องไม่ได้อยู่แล้ว ยังไงเขาเข้ามาไม่ทัน ไม่คืนให้ ไปไอใส่หลอดไฟมาแน่ ส่องเร็วแบบเนี้ย อยู่ไหนอะ แทงหลัง ก็ว่า มา เนี่ยไม่ทันไรตามเซอร์ทันแล้ว วนรอบนี้ดีกว่า กี่รอบแล้วคนเนี้ย รอพับไม้เนี่ย เห็นรอทุกรอบก็ล้มทุกรอบเลย ไปอีกหนึ่งคน ผังไม้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน มาหนึ่งแผล วนบ้านเล็กอยู่เหรอ ถามจริง แล้วเพลงไล่หาย เพลงตามมา เพลงกลับไป ไล่สุดเลย เมียน่าจะหามได้ไม่ยากหรอก ใช้ไม้บ้านเล็กไปแล้ว เดี๋ยวไม้รถแดง เฉียดไปนิดเดียวเมื่อกี้ มันหลอกยากคากุเนะมันใหญ่ โอ้ไม่ได้แล้วต้องพัง พุ่งไป พังเลย รอบยาวเกิน ปล่อยไปเดี๋ยวเขาก็ ปั่นเครื่องอีก สู้ได้ที่สุดแล้วก็ เสี่ยงไปเลยดีกว่า เฮ้ยพับเลย <laughs> เมียอยู่ตรงนู้น เฮ้ย มีนี่แน่เลยโดดเร็ว เจ็บและโดดเร็ว <laughs> ไปไหนแล้วเนี่ย มันแมทบ้าเลยเนี่ย เปิดประตูนี้ไหม ไม่เปิด เอาไง จะออกก็ออก จะช่วยเพื่อนก็ช่วยอ่ะ ติดอีก มาโมลิ เดี๋ยวตัวต้องไปลองหา perk ดีๆใส่ดู แต่ให้ดูนะเป็น perk พวก ถ่วงเครื่องอะเล่นได้อยู่แล้ว แล้วก็ perk ที่แบบ ที่ใส่กับ Legion ดีๆก็ใช้ได้กันไม้อะไรพวกเนี้ย นี่ไง 3% ดีนะเราไม่ได้โดดกัดคอเขา <laughs> สองคนเลย เนี่ย perk แก้ทางตัวนี้เลย เก็บ quest ก่อน รอบนี้ก็ ลองเอาเป็นของเล่นมาแล้วก็เป็นเซตจุดโทเทมดู โอเคเจอคนละ มาขอกัดหน่อย รอบนี้ก็ลองเป็นเซต add-on cooldown skill <coughs> ไปไหนเควินติน อ้าวตัววับ <laughs> อ้าวอะไรลอรี่ <laughs> กดตีเร็วไปหน่อย กะจะว่าพลาด กระทืบเครื่องไปก่อน เอาติดโต๊ะ <laughs> ไปไหนแล้ว เอาล่วง เห็นนะ ลาล่า มากระทืบไปก่อน แล้วก็ไล่ Balance เนี่ย โอเครอบนี้เราน่าจะตามทันอยู่ อะไรลอรี่ โอเคมี perk ม้า เผื่อเสาขาวทันอยู่ เสามันไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้น ลอรี่อยู่ด้านบนอยู่นะ เอาล่วง <laughs> เอาไงลอรี่ เฮ้ยไล่เปิดแผลดีกว่า เฮ้ย เกือบฟาดได้ อ้าวตัววับ โดดลงไป เสียไม้ โอ้ไม่พับ ไม่พับก็ล้มดิ เหลือ2เครื่องแล้ว สถานการณ์เริ่มไม่ดีแล้ว เครื่องด้านบนระเบิด แกะโคเทม นั่นหมายความว่าไม่มีแทงหลังแล้วยังไงล่ะ เอ้ย เสียงคนเจ็บ วางเลย เอ้า วางไม่ได้อีกอ่ะ ทันแหน ทันแหน เรานี่น่าจะมีนี่ยกล้อ เขาวิ่งไปชิดแบบนี้ ปาร์ตี้หอนเสานี่ไงเนี่ย ใครวิ่งอีกโอ้โหนั่นไงยกล้อจริงด้วย อันนี้คือเซอร์เขาไม่ปั่นไฟกันแล้วเลย อ้าวจะหอนเสาอ้าว อุ้มเลย ลาล่าอยู่ด้านหน้า ล้มไหม เข้ามาไม่น่าทันแบบเนี้ย ตอนนี้คือเซอร์เขาไม่ถอดโทเทมกันเลยอะ ใช้ perk ไม่ได้เลย <laughs> ว่าจะไปจุดโทเทมแต่ก็จุดไม่ได้ <laughs> ขึ้นมาก่อน ใครแป๊บๆเนี่ย โดดลงไป โวยวายแล้ว ผ่านไม้เลย <laughs> เอ้าพับไม้เลย เอาไงลอรี่ ตำบลปั่น ขึ้นก่อน แล้วก็พังไม้นี้ เอ้ากดติกิวพุ่งทำไมไม่พุ่งนะ ถึงไหมถึงไหม ไม่ถึงก็ต้องถึง เครื่องอยู่ไกลด้วยตอนนี้ ตรงนี้ไม่มีคนปั่น ตรงนี้มี พูดตามตรงนะ คากุเน็ต hitbox ไกลมาก แขวนไกลๆเลย วิเซอร์เขาไม่ถอนโทเทมเลยอะใช้ จุดโทเทมไม่ได้ <laughs> cancel ดิ จะ cancel ก็ cancel ไม่ทัน แย่เลย มาไหม อยู่ด้านบนอยู่ รอบนี้น่าจะล้ม โอ้ยพับไม้ทัน แขวนเลยได้กัน น่าจะมากันตีสามมั้งเนี่ยตีนี้ ตีสามก็ตีสองเนี่ย เฮ้ยแต่ละคนนี่ เหมือนเอามาคอมโบกันเลย น่าจะเปิดประตูนู้นกัน หรือเปล่า ไม่ใช่อยู่กันตรงเสา นั่นไง ตรงนี้ไม่มี เอ๊ะ คนมันจะหายไปไหนได้ อะไร แขวนเลยแล้วกัน ไหนมาดูกันสิว่าเซเบอร์เขาจะรักเพื่อนไหม โอเค ทิ้งเลย เปิดประตูนู้นด้วย ผมกำลังนั่งย่ออยู่หน้าประตูแหละ <laughs> ดูได้ นั่นไง มานี้ มานี้ <laughs> อันนี้คืออะไร แขวนเลยได้กัน จะได้ไม่เสียเวลา นั่นไง ยกล้อ ตัวประกอบ ถอนเสา <laughs> กลับมาแกล้งฆาตกรเต็มที่เลยเนี่ย ลาล่าก็มีม้า น่าจะเปลี่ยน perk ไปทันมั้งอันเนี้ย ถอนเสา ช่วงนี้ perk นี้เห็นหรือ เอามาใช้บ่อยมากเลยนะ สปรินต์ดับต่อเนื่องไง เน้น cooldown หมดกำลังเร็ว